สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตค่ะ มองเห็นชัดหรือเปล่าเอ่ย นาจา มารีวิวนะคะในส่วนของสดนะคะที่ไปซื้อมาจากร้านเอเชียฟู้ดนะคะที่ กาซีราค่ะวันนี้ ก็จะมีหลายอย่างนะคะ วันนี้จ่ายไปประมาณ 69 ยูโรนะคะ เกือบ 70 ยูโรเลยทีเดียวเนาะมาดูค่ะ ซื้อมาเสร็จนะคะ ก็จะมาทำการทำความสะอาดค่ะ เช็ดก่อนเก็บนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ นี่คือปลากระป๋อง <laughs> ปลากระป๋องนะคะ วันนี้นาจาซื้อมา 6 กระป๋องด้วยกันค่ะ ถามว่าเอ้าอยู่ต่างประเทศก็ ทานปลากระป๋องด้วยเหรอนะคะ ปลากระป๋องนี่1ยูโรนะคะ กระป๋องละ1ยูโรค่ะ ปลากระป๋องนี่นาจาเอามาไว้ทำน้ำยาขนมจีนนะคะ ก็จะสะดวกค่ะ นาจาเคยซื้อปลาทูนะคะ พอมาต้มเสร็จมันก็จะมีกลิ่น แบบกลิ่นแรงมากอะนะคะ ก็จะมีปัญหาแฟนเขาก็จะ <laughs> ค่อนข้างแบบกลิ่นมันแรงนะปลาเนี่ยฉันไม่ชอบเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ อันนี้กระชายค่ะ กระชายสำหรับทำน้ำยาขนมจีนนะคะ ซื้อมาเยอะเหมือนกันค่ะ นาจาเป็นคนชอบที่จะทำ ขนมจีนทานนะคะ ส่วนมากถ้าทำขนมจีน คนที่ทานเยอะที่สุดก็จะเป็นเราแหละค่ะ ในส่วนของลูกชายกับแฟนเขาก็ไม่ค่อยจะทานเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของขนมจีน วันนี้กระชายนะจะได้มา 5 แพ็คนะคะ กระชายกับ 5 แพ็คเกจ 5 ห่อเนาะ อันนี้เป็นตะไคร้ค่ะ หัวกินไข่บานเท่าไหมพี่น้องคะ แพ็คหนึ่งมีประมาณนี้แหละน่าจะเพราะท่านแจ้งราคานะคะ มี7หัว <laughs> ตะไคร้7หัวก็กินเทละหัวพี่น้องคะ ประหยัดเอา ถามว่ามันหอมไหมมันก็หอมเพราะเราไม่ได้ทำอาหารหม้อใหญ่เนาะ What that? Oh, Tata. She take a shower already and she come near me that. วันนี้สามีกับลูกชายอาบน้ำให้ตาชานะคะ อาบน้ำเสร็จ ก็รีบวิ่งมาหานาจาเลยมาสลัดขนใส่อ่ะ <laughs> หลังจากนั้นนะคะ อันนี้คือซีอิ๊วขาวเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่ลูกชายเขาเลือกค่ะ ถ้าเป็นเครื่องปรุง อันนี้เป็นทิพรสค่ะ เพราะว่าในส่วนของลูกเขาจะเป็นคนเป็นพ่อครัวนะคะ อยู่ที่บ้านก็ทำกับข้าวไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ชอบเข้าครัวนะลูกชาย แต่มาที่นี่ปุ๊บพอมาประเดิมเรื่องเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับผู้ช่วยเชฟหรือว่าเชฟในครัวไทยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนที่ชอบในส่วนของการทำกับข้าวไปเลยนะคะ อันนี้เส้นขนมจีนอบแห้งค่ะ ตาต้นไผ่นะคะ นาจาได้มา2ห่อค่ะ ได้มา2ห่อนะคะ แค่ทำความสะอาดแล้วก็จะเก็บเข้าที่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องต้มยำนะคะ มีพริก3เม็ด 3-4 เม็ด ตะไคร้3หัวนะคะ แล้วก็จะเป็นข่าอ่อนค่ะ รองพื้นด้วยใบมะกรูดนะคะ นี่คือแพ็คหนึ่งค่ะ ก็สะดวกสบาย ว้าว กระชายยังมีอีกเนาะ นึกว่าเอามาแค่นั้น อันนี้ถั่วฝักยาวค่ะ นานๆเจอทีนะคะ วันนี้เราจะเหมามา8แพ็คเลยทีเดียวค่ะ 1เหมาถั่วฝักยาวมา8แพ็คเลยนะคะ <laughs> ถั่วฝักยาวค่ะ พอดีนะจ๊ะไลฟ์สดแล้วก็อัดคลิปพอที่จะลง YouTube ด้วยนะคะ อันนี้8แพ็ค เดี๋ยวจะแบ่งให้เพื่อนด้วยนะคะ พอดีเพื่อนสั่งเนาะ ออนหน้าสั่งนะคะ ไปอีทสั่งค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปอีทเอา2แพ็คเนาะ ก็ซื้อมาเผื่อกันแหละ ใครไปก็ซื้อมาเผื่อกัน อันนี้ข่าค่ะ
อาจารย์ no no no
อันนี้ข่านะคะ
เอาไดร์เป่าผมก่อน
เชียวเฟสตาชา
Yeah, no.
อือฮึ
ได้ไม่บอก
Try เปียวใดมาเป่าขนให้ตากัน อันนี้แหนมค่ะ สอขอนแก่นนะคะนี่แหนมยี่ห้อดีที่เราชอบเลย ได้มา3อันค่ะ 3แท่ง
Hello, hello, hello.
หมดไปนะคะนี่ค่ะ
Tal-ilma, hu.
ซื้อมาเครื่องต้มยำ
Era, era.
เพราะว่าต้องใช้ตลอดนะคะ เกี่ยวกับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย
Mela,
บางครั้งก็ใส่ลาบบางครั้งก็ใส่อะไรประมาณนี้นะคะ
Tikka, mhux ġib li brush, no de kalla porta ċa.
หวีหวีนี่นี่นี่หวีหวีตัชชาหวีตัชชาเขาไม่เคยใช้แปรงมีแต่เราแหละ
Għal Madonna. Mela, ġab hair dryer biex jinxef bil-hair dryer.
ใช้แปรง โอเคค่ะ
This one? Il-brush, only brush.
This here I don't
Not that, that we have outside.
ห่างๆนะหวีห่างตัชชา
Huh? Alla tieni xeba bil-hair dryer.
ก็กัน หาหวีหวีให้หมาหรอบัดนี้ ทางนั้นผู้ชายก็ง่วนๆอยู่กับการอาบน้ำให้หมานะคะ ผู้หญิงก็จะประมาณนี้แหละ
Għaw, di daqt inxef ta'
บิลนาจาอยู่ไหน วันนี้จ่ายไป 70 ยูโร
Tinduna x'inhu shampoo.
69 เนาะอีก 1 ยูโรก็จะ 70 69 ถ้า 73 21 74 28 2,000 เศษๆนะคะ
Ejja.
นาจาแชร์ วันนี้นาจาเป็นสปอนเซอร์ นาจาจ่ายไปประมาณ 48 ยูโรนะคะ 48 ยูโรแฟนก็สมทบมา
Ejja. Di Kristja, kemm taf li di.
20 ยูโรเนาะจากครั้งก่อนเขาจ่ายไป
Mela.
300 ยูโร
Ma
<laughs> ครั้งนี้เราจ่าย
fejn?
60 ค่ะ
Da tagħmel tiswa.
โอเคค่ะ see you next clip นะคะ
Ma l-ewwel.
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ นี่คือชีวิตจริงที่ ต้องซื้อกินปลูกกินไม่ได้ นะคะนาจาซื้อกินค่ะอาติกา
Il-dita issa li ħasra. Le, imma bil-ferita tiegħi. Bil-ferita l-qorti.
โอเค see you next clip นะคะ ในส่วนของช่อง YouTube My นาจานะคะ
Le, ma issa ta'
คือช่อง
ma sabilha xejn bil-qorti.
นาจา Design in Malta นะคะฝากกด Subscribe ด้วย
Għax hija qiegħda nirraxxa.
เนาะ ฝากกดติดตามด้วยสำหรับการแชร์ชีวิตในมอลตาโดยตรงนะคะ
Ħabba l-pompa tal-ilma.
พาเที่ยวสถานที่ต่างๆในช่อง YouTube ของนาจานะคะสำหรับชีวิตทั่วไปท่านก็สามารถติดตามทางไลฟ์สดผ่านเพจ
Ma tħallinix barra l-imqar.
<laughs> ผ่าน Facebook ได้นะคะ
Ma tħallinix, ha?
See you next clip ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดี ค่ะ
Ġibta Alla li ġibġibni. Ah! Għedtlek ismu.